สวัสดีครับ ตอนนี้เราถูก quarantine เราไปไหนไม่ได้ เราก็เลยต้องสั่ง Grab ซึ่งแต่เรามีเกมจะเล่นกับ Grab ซึ่งเกมนั้นคือเราจะให้ Grab แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ 60 วินาทีหรือ 1 นาที เราจะให้เงิน Grab ไปเลย 100 บาท มีแจกหลายร้อยเลยไหนเอาเงินมาดิ แบงค์ร้อยมาดิ เอาแบงค์ร้อยมาดิ
เอามาโปรยเหรอ
เอา ไม่หรอกเราก็เห็นใจพี่ Grab ไง
จะสั่ง Grab ทั้งหมดกี่รอบครับ
หลายรอบมาก ๆ เลย แล้วเรามีเงินเตรียมไว้ให้ Grab คนละ100 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิด Grab คนไหนถูกใจเรา รับไปเลย 100 บาท
เอาเก็บไว้เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวมาดูกัน ครับ พี่มีเวลา1นาทีไหม ผมมีเกมจะเล่นอ่ะ มีตังค์ให้ด้วยนะ เล่นกับผมหน่อยนะ
เราจะให้แนะนำตัวภาษาอังกฤษอะค่ะ ประมาณ1 นาที ถ้าทำได้คือให้100
ให้100เลย
พูด
ให้เวลาคิด
ให้เวลาคิด1นาที
พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ถือ ไปให้สุดแล้วหยุดที่100
มันจะพูดไม่ได้ดิพี่
จริงเหรอ
ได้แค่ชื่ออะ
หรอ คิดก่อนไหม ให้100เลยนะ
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาเหรอ อ่ะไม่งั้นนับ1ถึง20 ได้ไหมครับ เป็นภาษาอังกฤษ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 วะ
อ่าฮะ 12 แล้ว
13
13
14 15 16 17 18 19 20
20 แล้ว นับถึง100ไหม <laughs> โอเคครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอโทษที่รอครับพี่
ไม่เป็นไรครับผมก็รอพี่อยู่เหมือนกัน มีอะไรจะถามนิดหน่อยอ่ะ เข้ามาหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
1นาที1นาที พี่แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ1นาที ถ้าเกิดพี่ทำใช่ introduce เป็นภาษาอังกฤษเลย ผมให้100
1นาที
1นาทีอ่ะทำให้ได้มากที่สุด
โอ้ทำให้ได้มากที่สุดด้วย
เอาให้เลย100
จะพยายามครับโอ้1นาทีผิดถูก grammar
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เวลาพี่เขาเตรียมตัว
แต่พี่นี่รองเท้านี่เท่มากเลยนะ
โอเคครับ พร้อมยังครับ 3 2 1
Hello everyone, my name is Kawiwat. Surname is my nickname is No. Is in holiday I going out from my home Hobbit. I drive Grab bike for take a money
อ่าฮะ
Because now in Thailand born virus อะไรนะโคโรนาโคโรนา19
โอเค
แล้วก็ everyone has protect yourself. It's me but alive my life to take the ดำเนินชีวิตอะเขาเรียกอะไร
ดำเนินชีวิต
ดำเนินชีวิตอะคือ
หาเงินเลี้ยง
หาเงินเลี้ยงครอบครัวครับI go out for I going out from home because I want money
โอเค
พอเลี้ยงครอบครัวโอเคครับ
1นาทีแล้วครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้
ขอบคุณมาก
ครับผม
1 นาทีหลังจากแนะนำตัวเสร็จพี่อยากพูดอะไรก็ได้
เออพี่พูดอะไรพูดได้เลย
พี่อยู่ที่ไหนพี่ชื่ออะไรพี่เป็นคนจังหวัดอะไรพี่มีพี่น้องกี่คนทำงานอะไรรู้สึกยังไง
อะไรอย่างงี้ได้หมดเลยครับ
ภาษาอังกฤษ
ไม่ได้
นิดนึงไม่ได้ไหม
ผมได้แค่แนะนำชื่อตัวเองแค่นั้นเอง
อ๋อ เดี๋ยวให้เขาคิดก่อนให้เขาคิดก่อนแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษคิดแล้วได้ก็พูดเลย60วิถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรามีเกมแก้ตัวง่ายๆอีกเกมหนึ่งอ่ะ3 2 1
My name is Chainarong, nickname James.
Where are you from? Where are you from?
I'm from Thailand.
And do you have any brothers, sisters?
Sister brother Bangkok.
Yeah, in Bangkok or in ผู้ชายผู้หญิง
No. เป็นผู้หญิงหนึ่งครับ
You have one
One sister.
sister.
โอเค
Is she older or younger?
22.
22. Okay, so how old are you?
26.
26.
Yes.
Oh, okay. What do you like to do in your free time? What is your hobby?
Free time Play game แล้วกันครับ
โอเค ขออีกนิดได้ไหมขอผลไม้เป็นภาษาอังกฤษ ให้พี่นึกชื่อขึ้นมาแล้วพี่พูดมาปุ๊บเราให้เลย ถ้าครบ 10 ชื่อ ไม่ต้องเอา 5 ชื่อพอ 5 ชื่อพอแบบเช่น Apple ขอ 5 ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ 3 2 1
Apple, coconut, mango, tamarind.
โอ้โห one more,
One one one.
one more, one more. Tick tock, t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 ick tock.
Orange.
Orange, yes. ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเล่นกัน ขอบคุณนะครับ นี่ไม่ใช่ศัพท์ที่กูนึกถึงนะตอนนี้ แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ 1 นาที เอาให้มากที่สุด ผมให้เลย100ลองต้องลองต้องลอง เรามือสมัครเล่นมาก เราแค่อยากจะช่วยเหลือพี่ Grab ที่ขับรถร้อนๆ แต่ช่องเราเป็นช่องที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ดังนั้นเราก็อยากให้พี่ Grab อะแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดพูดได้ถึง 60 วิให้เลย100ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจ พร้อมยัง จับเวลา 3 2 1
Good morning, everyone. My name is Sunisa. You can call me Ping. Now I'm 27 years old. Today I'm driver Grab for food delivery Grab, and I'm a tourist guide. Now then I'm live in Bangkok, the Kaset Nawamin Road on Suantip Village. Call me for the tour guide in Thailand or another country. Thank you.
60 วิยังครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง 10 กว่าวิ
<laughs>
อยากบอกอะไรบ้าง
I'm glad to meet the channel to practice the vocabulary in English version.
ว้าวเรียบร้อย ขอบคุณนะครับ โอ้ยสุดยอด เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย ไปเรียนภาษาอังกฤษมาจากที่ไหนอ่ะ
ก็เรียนปริญญาตรีค่ะ
อ๋อ เราชอบภาษาอังกฤษไหมครับ
ชอบค่ะแต่ก็
อุ้ยนี่เราเจอถูกคนเลยนะ
ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็อยากมีโอกาสได้ใช้ในชีวิต
นี่ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็อยากให้คนไทยมีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษค่ะ สู้ๆค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ชื่ออะไรคะ
ช่องนี้
Slangaholic
ใช่ครับเห็นเขาอ่านรู้เรื่องเลยนะ น่ะขึ้นละอันแรกเลย ควรจะอันแรกอยู่แล้วล่ะ ไม่มีใครชื่อนี้ไง
คนค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ จริงๆ วันนี้เราไม่ต้องการอะไรนะ เราแค่อยากให้เงินอะแล้วก็ไอ้การที่เราจะให้เงินอะเราก็ควรจะต้องมีchallenge อะไรบางอย่างอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาทดสอบภาษาอังกฤษของคนที่เขาขับ Grab ดีกว่าว่าเขาภาษาอังกฤษเป็นไง แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นภาษาอังกฤษดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยเขาสามารถพูดได้เป็นนาทีเลยนะ แล้วมีคนหนึ่งอะที่สามารถพูดดีออกเสียงดี accent ดีจบปตรีอีกด้วย ซึ่งเหลือเชื่อนะเออแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากให้มันแบบเรื่องเล็กๆเหล่านี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะว่าแบบภาษาอังกฤษไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราสามารถฝึกมันได้อะเออแล้วมันเป็นเรื่องจำเป็นนะถ้าเราต้องเจอต่างชาติหรือเราต้องไปต่างประเทศ เราอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญ
แต่จริงๆก็เซอร์ไพรส์หลายคนตอนผลไม้เจอ tamarind
คือเราอึ้งเลยนะตอนที่พูดกันว่า tamarind นะเออมันคือมะขามไงแล้วแบบว่าเราก็คิดว่าเขาจะพูดแค่แบบ
Apple Orange Mango Strawberry อะไรอย่างเงี้ย
มันคือ tamarind คือเรายังแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ คือเรายังใช้เวลา stun อยู่แบบว่า2วิแบบอ๋อ tamarind โอเคมันคือผลไม้แหละแต่เราไม่คิดถึงว่าเขาจะพูดคำนี้ไม่ธรรมดา คนผู้ชายที่ใส่รองเท้าลายไม่เหมือนกันเขาก็ flow ดีนะ
เขาพยายามโยงเรื่องราว
เออใช่เขาพยายามโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยว่าเรื่องโควิดเรื่องไวรัสแล้ว
คือ ลักษณะที่เขาแนะนำตัวและเขาบอกว่าเขาทำอะไรอยู่มันไม่ใช่แค่การแค่ว่าฉันชื่ออะไรนามสกุลอะไรเรียกฉันว่าอะไรแล้ว
อืม อืมถูก นี่เราไม่ได้บีบอะไรคนที่เขามาตอบเราอะหลังไมค์เลยนะ เราให้เวลาแค่10วิแล้วเขาก็พูดของเขาเอง แล้วเขาก็พูดด้วยว่าสถานการณ์ปัจจุบันอะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาทำอาชีพอะไร ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดเรื่องแบบนี้เนาะ จริง ๆ ตอนนี้มีอีกเพจหนึ่งที่นายทีมกำลังทำอยู่นะครับ เป็นช่อง YouTube Channel ชื่อว่า Chapter เกี่ยวกับพวก Lifestyle Explore เอาทีมงานเข้ามานี่แล้วมาแนะนำตัวหน่อย มี 2 คน ชื่อซีอันนี้ชื่อเคมเป็นทีมงาน Chapter ที่เราเปิดช่อง YouTube ด้วยกัน แล้วไงต่อ <laughs> จบแล้วใช่ไหม
ก็วันนี้มาช่วยนายทีมกินของที่สั่งมาจาก
เออ
Grab
อ๋อโอเค
เขาบอก
จบ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ Grab นะครับเขาเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับหมดไปเยอะแล้ววันนี้
<laughs>